ตอนที่ทะเลาะกันจะเอาลูกไปลูกเพิ่งสี่ขวบค่ะ
ไปอยู่กับเขาที่
ไปอยู่เมืองนอกค่ะ
ค่ะ
พ่อเขาอยู่ออสเตรเลีย
แล้วเขาเอาหนูไปด้วยหรือเปล่า
แฟนนะคะบอกว่าให้รออยู่เมืองไทยไม่เกินสองเดือนเขารับปากว่าเขาจะเอาไป
แล้วเขาพาไปไหมคะ
ไม่พาไป เราเซ็นอะไรให้แล้วเขาไปแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าถ้าเธออยากไปหาลูกให้เธอไปกู้ไปยืมมาเอาเงินนะ เสียใจเรื่องลูกค่ะเราคิดถึงมากคือเรารู้ว่า มันเหมือนโอกาสที่เราจะได้ไปเจอเขามันเป็นศูนย์ค่ะ
แล้วหนูติดต่อกับลูกได้ยังไงบ้างคะ
โทรหาน้องสาวเขาบางทีเขาก็รับบางทีก็ไม่รับคุยได้ไม่กี่คำค่ะเราไม่ได้คุยอะไรมากเขาก็บอกว่าเธอไม่ต้องไปคุยอะไรมากนะกับลูกไม่ต้องไปบอกคิดถึงลูกอะไรนะคนที่เราอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีเขาทำกับเราได้ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทุกคืนวันพุธห้าทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ด